สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ Fix Ink Channel ก็จะมารีวิวสกรีนเสื้อกีฬานะครับ ด้วยงานสกรีนของ DFT นะครับ ตัวนี้ผมก็ปริ้นเบอร์นะครับ แล้วก็ชื่อโลโก้ใน A3 หนึ่งก็สามารถวางงานได้ตัวหนึ่งนะครับทำเสื้อได้ตัวหนึ่งเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นเบอร์ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็ชื่อด้านหลังส่วนโลโก้นี้ติดด้านหน้านะครับ ก็ให้ความคุ้มนะครับในการทำเสื้อนะครับ แผ่นหนึ่งก็ทำได้1ตัวนะครับ แต่ถ้าท่านใดทำหลายตัวอย่างเช่นประมาณนี้นะครับ ถ้าทำหลายตัวเราก็จะทำโลโก้เรียงแบบนี้นะครับ เวลาที่เราคิดต้นทุนเนี่ยก็จะคิดเป็น A3 นะครับ A3 ต้นทุนก็จะอยู่ประมาณ 20 25 นะครับ 30 บาทประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ต้นทุนของราคาหมึกและกาวและฟิล์มนะตอนนั้นนะครับ ตัวนี้งานก็พิมพ์มาด้วยเครื่องพิมพ์ DFT นะครับ ตัว DFT DTF Pro Max Plus นะครับ ตัว V5 นะครับ ตัวนี้ก็เสริมถาดดูดนะครับ แท้ง 250 ml นะครับ แล้วก็สีขาวนะครับ เป็นระบบกวนหมึกนะครับ เป็นแท้ง 250 ml เหมือนกันนะครับ ตัวควบคุมตัวเลื่อนฟิล์ม 2 ระบบนะครับ ก็มีทั้งรีโมทนะฮะ แล้วก็มีทั้งตัวเลื่อนฟิล์มที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เราก็นำมาโรยกาว แล้วก็นำมาอบขั้นตอนการทำง่ายมากนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่จะทำเครื่องที่จะทำนะครับ ก็มีแค่เครื่องรีดนะครับ กับเครื่องปริ้นแค่นี้ก็สามารถทำงานสกรีนได้แล้วนะครับ ก็คือครบจบในชุดเดียวเลยนะฮะต่อมาเดี๋ยวเราจะมาลองสกรีนลงบนเสื้อกีฬากันนะครับ ตัวนี้ผมก็เนี่ยมีเสื้อกีฬาอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ลองรีดลงบนผ้าให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกก็รีด ด้านหน้านะครับของเสื้อนะครับ ตัวนี้ผมจะรีดโลโก้ก่อนนะครับ เสื้อเนี่ยก็จะมีโลโก้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะรีดตัวนี้ทับปิดโลโก้ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดลงนะครับ ความร้อนที่ผมใช้จะอยู่ประมาณ 145 ถึง 150 นะครับ แล้วก็วินาทีใช้ 9 วินะครับ แล้วก็การกดจะไม่แน่นมากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอเย็นก่อน หรือว่าสามารถรีดอีกด้านหนึ่งก็ได้นะครับ จะรีดไปแบบนี้เลยนะครับ ก็โลโก้ก็ตัดออกไปแล้วนะฮะตัวนี้ก็เป็นชื่อกับตัว number นะครับ เสร็จแล้วก็รีดลงไปครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวไปดูตอนลอกกันนะฮะ ทีนี้มาถึงตอนลอกนะครับ ก็รอให้งานมันเย็นแล้วก็เซ็ตตัวนะครับ แล้วเราก็ค่อยลอกออกมานะครับ ก็ดูว่ามุมไหนที่มันลอกได้นะครับ ให้เราเริ่มจากมุมนั้นก่อนนะครับ แต่ถ้ามุมไหนลอกมาแล้วมันยังติดฟิล์มขึ้นมาก็ไม่ต้องลอกนะครับ เดี๋ยวงานจะเสียนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยได้แล้วเราก็เอามุมนี้ ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่มานะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปรีดอีกรอบนึงนะครับ ก็ประมาณสัก 3-4 วินะครับ แล้วก็ค่อยๆขึ้นนะครับ ไม่งั้นตัวงานจะจมลงบนผ้านะครับ ยิ่งผ้าลายเยอะแบบนี้ ถ้าเรารีดแน่นนะครับ ตัวงานจะจมและลายผ้าจะขึ้นมาแทนนะครับ ก็จะไม่เห็นความชัดของตัวงานที่เราสกรีนลงผ้าไปนะครับ ทีนี้มาดูด้านหลังบ้างนะครับ ด้านหลังเสื้อก็จะประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ พอเราปล่อยมันเย็นเนี่ยมันก็จะลอกง่ายหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมเอาไปรีดอีกรอบหนึ่งนะครับ เหมือนกับโลโก้เลยนะครับ หลังจากนั้นพอเรารีดเสร็จแล้ว อีกหนึ่งรอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็เช็คตรงขอบมุมนะครับ ว่ามันสะดุดหรือว่ามันเปิดไหมนะครับ เวลาไปใส่เนี่ยมันจะได้ทนต่อการซักนะครับ แล้วก็การใช้งานนะครับ ทีนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสื้อกีฬาแล้วก็ทำ โลโก้นะครับ แล้วก็ทำชื่อนะครับ number ลงบนเสื้อกีฬาของเรานะครับ ใน 1 A3 นะครับ ก็สามารถทำได้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ แบบนี้นะฮะ ด้วยเครื่อง DFT นะครับ แล้วก็เครื่องรีดนะครับ แค่ชุดนี้ก็สามารถทำงานสกรีนได้แล้วนะครับ นอกจากจะทำสกรีนพวกเสื้อกีฬาก็ยังมีอีกหลากหลายเทคนิคนะครับ ของงานสกรีน DFT นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกรีนพวกเสื้อ cotton PK นะครับ สกรีนลงบนหนังนะครับ หรือว่าลงบนผ้าใบนะครับ ก็ในช่องของ Fix Ink นะครับ มี หลากหลายรูปแบบนะครับ ก็ ลูกค้าลองเข้าไปดูได้นะครับ ว่าสกรีนลงบนผ้าบนหนังนะครับ แล้วก็วัสดุที่ลูกค้าส่งมาให้เรา test นะครับ ถ้าท่านใดสนใจเครื่องสกรีนนะครับ แล้วก็ชุดสกรีนก็สามารถติดต่อได้ที่ Line Account นะครับของ Fix Ink นะครับ เราก็จะส่งโบรชัวร์ให้นะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็ติดต่อได้ที่ Facebook นะครับ เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปในช่อง YouTube ได้เรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับ ว่าต้องการให้ทำรีวิวแบบไหนนะครับ แล้วก็ ติชมได้นะครับในคอมเมนต์เราจะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็เข้าไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับ วันนี้ Fix Ink Channel ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ